สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง Chainsaw Man และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ เราก็จะมาอัปเดตมังงะตัวเต็ม Chainsaw Man ในตอนที่ 190 ซึ่งในตอนนี้ก็สามารถออกไปจากโลกของปีศาจแก่ชราได้แล้ว ซึ่งวิธีการออกไปเนี่ยต้องบอกว่าแปลกประหลาดมากๆ จากในตอนที่แล้วก็ได้ค้นพบวิธีการเชื่อมต่อโลกภายในกับภายนอก โดยผ่านปากของเดนจินะครับสามารถเอาสิ่งภายในออกไปภายนอกได้ แล้วก็สามารถเอาสิ่งภายนอกเข้ามาภายในได้ แล้วในท้ายตอนที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นฟูมิโกะมี 2 คนนะครับ ซึ่งฟูมิโกะคนนึงบอกว่าจะมอบหัวใจให้โยชิระ ซึ่งโยชิระก็ได้เอาหัวใจนั้นมาทำสัญญากับปีศาจปลาหมึก แล้วก็ปล่อยปีศาจปลาหมึกออกมาผ่านปากของเดนจิ พอเปิดมาในตอนนี้เราก็ได้เห็นปีศาจแก่ชราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ความมืด ปีศาจแก่ชราได้คิดว่าที่นี่มันที่ไหนกัน ฉันเนี่ยถูกเชนซอแมนกินเข้าไปแล้วงั้นเหรอ หรือว่าที่นี่จะเป็นสภาวะสุญญตา และในตอนนั้นปีศาจแก่ชราเนี่ยก็ได้เห็นเงาลางๆของเชนซอแมนนะครับ แล้วก็ได้มีใครบางคนเนี่ยที่เหมือนอยู่ด้านหน้าเชนซอแมนอีกทีได้พูดขึ้นมาว่าทั้งคุณยามากุจิ คุณจอชแล้วก็ตัวฉันอุตส่าห์เชื่อว่าปีศาจแห่งความแก่ชรามีเหตุผลที่สูงส่งบางอย่างถึงได้เลือกพวกเรา และจะนำพาพวกเราไปยังดินแดนที่ไม่มีความตาย และตอนนี้เราก็ได้เห็นชายคนบ้าที่ร้องมี่มี่อยู่ตลอดเวลาที่อยู่ในโลกของปีศาจแก่ชราเนี่ยพุ่งตัวออกมาจากทางปากของเชนซอแมนแล้วก็ได้กอดตัวปีศาจแก่ชราจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ปีศาจปลาหมึกยักษ์ที่โยชิระปล่อยออกมาและปีศาจปลาหมึกก็ได้หายไปส่วนชายที่ร้องว่ามี่เนี่ยก็เหมือนดึงปีศาจแก่ชราเข้าไปในตัวเชนซอแมนแล้วภาพก็ได้แสดงให้เราเห็นถึงฟูมิโกะนะครับที่ได้ทำการใช้เหมือนเป็นตะปูอันเล็กๆเนี่ยทำอะไรบางอย่างกับพวกนักล่าปีศาจทางการ ซึ่งนักล่าปีศาจทางการคนหนึ่งเนี่ยก็เหมือนสงสัยในตัวฟูมิโกะนะครับบอกว่านี่เธอ ซึ่งอาวุธที่ฟูมิโกะถือเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับตะปูของอากิในซีซั่น1นะครับที่เป็นตะปูคำสาปนั่นแหละครับตอนนี้ภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดเข้ามายังโลกของปีศาจแก่ชราสรุปก็คือปีศาจแก่ชราถูกดึงเข้ามาในโลกของตัวเอง ซึ่งผมเชื่อว่าตรงนี้มีหลายคนน่าจะงงนะครับผมว่ามันอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้น ก็คือเหมือนโยชิระเนี่ยมันเรียกปีศาจปลาหมึกยักษ์ออกมาเพื่อตึงพื้นที่รอบๆให้เป็นความมืด ปีศาจแก่ชราไม่สามารถมองเห็นอะไร เขาคิดว่าที่นี่มันเป็นพื้นที่สุญญตาหรือเปล่า หรือว่าก็คือพื้นที่แห่งความว่างเปล่า เขาอาจจะถูกเชนซอแมนกินเข้าไปแล้ว แต่ความเป็นจริงก็คือพวกเขาเนี่ยต้องการให้ปีศาจแก่ชราลดความระวังตัวนะครับ จากนั้นก็ให้ชายที่พูดว่ามี่ตลอดเวลาเนี่ยมากอดตัวปีศาจแก่ชราแล้วก็ดึงเอาปีศาจแก่ชราเข้าไปในโลกของปีศาจแก่ชราผ่านปากของเชนซอแมน ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ตอนนี้ปีศาจแก่ชราหลุดเข้ามายังโลกของตัวเอง โยชิระก็ได้บอกกับปีศาจแก่ชราว่ายินดีที่ได้รู้จักปีศาจแก่ชรา การที่พวกผมยังมีชีวิตอยู่ แสดงว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่สามารถใช้พลังห ในโลกนี้ได้ใช่ไหมล่ะปีศาจแก่ชราเลยบอกว่าอย่างนี้นี่เองนี่คิดจะพาผมมาที่โลกนี้ตั้งแต่แรกแล้วสินะซึ่งโยชิดะเลยบอกว่างั้นก็มาทำสัญญากันไหมล่ะเนื้อหาสัญญาก็คือทั้งคุณแล้วก็พวกผมเนี่ยต่างฝ่ายก็กลับสู่โลกเดิมโดยที่ไม่ต้องต่อสู้กันอีกปีศาจแก่ชราเลยบอกแล้วถ้าเกิดผมปฏิเสธข้อเสนอนั่นล่ะเดนจิก็เลยบอกกับปีศาจแก่ชราไปว่านอกจากตัวเขาแล้วทางกลับเนี่ยก็มีแค่ทางเดียวก็คือต้องผ่านปากเขาถ้าเกิดปีศาจแก่ชราปฏิเสธเดนจิก็จะส่งทุกคนกลับสู่โลกความเป็นจริงแล้วปีศาจแก่ชราก็จะอยู่ในโลกนี้กับเดนจิไปตลอดกาลซึ่งปีศาจที่ได้ฟังข้อเสนอนี้ของเดนจิก็เลยทำให้ปีศาจแก่ชราเนี่ยพาทุกคนกลับสู่โลกความเป็นจริงหรือคือยอมทำสัญญานั่นเองนะครับผมคือเหมือนปีศาจแก่ชราไม่อยากอยู่กับเดนจิ2ต่อ2ก็เลยรับเงื่อนไขพาทุกคนกลับโลกความเป็นจริงแล้วก็จะไม่สู้กันอีกโลกความเป็นจริงตอนนี้ก็ยังคงปั่นป่วนวุ่นวายเหมือนเดิมนะครับมีเชนซอแมนตัวปลอมโผล่มาแล้วก็มีพวกชาวบ้านจับอาวุธเข้าต่อสู้กับเชนซอแมนตัวปลอมแล้วก็ได้ตัดมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับเราได้เห็นเดนจิปีศาจหิวโหยมิทากะอาสะโยชิดะแล้วก็ฟูมิโกะเนี่ยมากินข้าวด้วยกันซึ่งโยชิดะก็ได้สั่งอาหารนะครับบอกว่าขอ iced coffee แก้วหนึ่งไม่เอาน้ำตาลกับนมส่วนเดนจิก็ได้สั่งเค้กช็อกโกแลตแบบทั้งก้อนปีศาจหิวโหยเนี่ยก็บอกว่าขอแบบเดียวกันกับเดนจิส่วนฟูมิโกะสั่งน้ำส้มและมิทากะอาสะสั่ง Royal Milk Tea ระหว่างที่พวกเขากำลังรออาหารในตอนนั้นเชนซอแมนตัวปลอมก็ได้บุกเข้ามาในร้านแล้วก็ได้มีชาวบ้านเนี่ยวิ่งไล่เข้ามาแทงเชนซอแมนตัวปลอมซึ่งโยชิดะเลยบอกว่าดีจังเลยนะที่พวกเราเนี่ยสามารถกลับมาสู่โลกปกติได้คือเหมือนการที่มีเชนซอแมนโผล่มาตลอดเวลาแล้วผู้คนจับอาวุธไล่ฆ่าเชนซอแมนตัวปลอมเนี่ยเหมือนกลายเป็นชีวิตปกติในโลกความเป็นจริงไปแล้วและภาพก็ได้แสดงให้เราเห็นถึงชายที่ร้องว่ามี่มี่ที่อยู่ในโลกของปีศาจแก่ชรามานานแสนนานตอนนี้เขาก็ได้ออกมาสู่โลกความเป็นจริงด้วยนะครับซึ่งเขาก็มาทำงานก่อสร้างแล้วก็ทำหน้าเหมือนแบบเออหน่อยนะครับผมเพราะว่าอยู่ในโลกนั้นคือนานมากๆกลับสู่โลกจริงครั้งแรกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสมองยังปกติอยู่หรือเปล่าและดูเหมือนทุกคนเนี่ยจะออกมาจากโลกนั้นได้ใช่ไหมครับแต่ทว่ามีหนึ่งคนที่ยังติดอยู่ในโลกของปีศาจแก่ชราซึ่งคนคนนั้นก็คือนักการเมืองแก่ชราที่ได้หลุดเข้ามาในโลกของปีศาจแก่ชราพร้อมกับตัวปีศาจแก่ชรานะครับที่เขาเนี่ยยอมเป็นเก้าอี้ให้กับปีศาจแก่ชราเขาไม่สามารถลุกได้ซึ่งตอนที่ทุกคนออกมาจากโลกของปีศาจแก่ชราเขาไม่ได้ออกมาด้วยนะครับเขาเนี่ยก็ได้แต่ตะโกนว่าลืมฉันไปคนนึงมาช่วยฉันด้วยซึ่งก็เรียกว่าสมใจอยากนะครับเพราะว่าตาแก่คนนี้เนี่ยคือเริ่มโปรเจกต์อยากให้ปีศาจแก่ชราถูกเชนซอแมนกินความแก่ชราเนี่ยจะได้หายไปต่อให้ต้องแลกกับชีวิตเด็กเป็นหมื่นๆคนก็ตามตอนนี้ก็เหมือนจะสมใจอยากเขาแล้วนะครับเพราะเขาอยู่ในโลกที่ไม่มีความแก่ไม่มีความตายแบบนี้ไปชั่วนิรันดร์เลยนั่นเองแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับ chainsaw man ในตอนที่ 190เรียกว่าก็จบไปนะครับสำหรับภาคของปีศาจแก่ชราส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจบง่ายไปหน่อยหรือเปล่าคือมันก็ไม่ได้แย่นะคือผมชอบไอเดียการจบภาคของปีศาจแก่ชรานะครับก็คือเอาปีศาจแก่ชราเข้ามาในโลกของปีศาจแก่ชราซึ่งมันเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะแปลกแล้วก็เหมาะกับเป็นเชนซอแมนดีนะครับแต่ผมแค่รู้สึกว่าปีศาจแก่ชราเนี่ยคือโชว์น้อยไปหน่อยเป้าหมายของปีศาจแก่ชราคืออยากให้เด็กตาย 10,000 คนแล้วเขาก็ถูกโปจิตะหรือว่าเชนซอแมนกินใช่ไหมแต่ทว่าในตอนนี้เป้าหมายพวกนั้นเนี่ยคือล้มเลิกไปหมดเลยแล้วปีศาจแก่ชราก็จะไม่ตายด้วยเพราะทำสัญญากับพวกเดนจิไว้แล้วนะครับว่าออกมาโลกความเป็นจริงก็จะไม่มีการต่อสู้กันอีกแสดงว่าปีศาจแก่ชราก็น่าจะโดนตัดบทแล้วก็อาจจะไม่มีส่วนร่วมกับเนื้อเรื่องอีกเลยก็เป็นไปได้เพราะโผล่มาก็ไม่ได้ต่อสู้อยู่แล้วนะครับเว้นแต่จะมาช่วยต่อสู้อันนี้ก็น่าจะออกมาได้แต่ถ้าเกิดจะโผล่มาในฐานะศัตรูเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าทำสัญญากันไปแล้วส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ยังงงๆอยู่ก็คือตัวฟูมิโกะนะครับว่าสรุปแล้วเธอเป็นใครกันแน่ดูทรงแล้วไม่น่าจะใช่นักล่าปีศาจทางการธรรมดาทั่วไปแน่นอนนะครับน่าจะเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งพอสมควรนะครับและการที่จู่ๆเธอก็มี2คนแล้วคนนึงบริจาคหัวใจให้กับปลาหมึกส่วนอีกคนนึงก็ยังมีชีวิตรอดปกติแล้วมีดเล่มนั้นที่เหมือนตะปูที่เธอถือเนี่ยมันคืออะไรมันคือมีดเล่มเดียวกันกับที่อากิใช้ในภาคหนึ่งหรือเปล่าแต่แค่มีขนาดที่สั้นกว่าอันนี้ก็ยังเป็นปริศนาที่รอดูกันต่อไปนะครับว่าสรุปแล้วตัวละครนี้คือใครกันแน่ซึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ